ผ่อนบ้านเพิ่มอีกนิดช่วยลดดอกเบี้ยจ่าย แถมหนี้หมดเร็วจริงไหมนะคะ วันนี้เรามาพิสูจน์กันค่ะ ด้วยรูปนี้นะคะพี่แต้วนำมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ เขายกตัวอย่างนะคะว่าบ้าน 2 ล้านบาทเนี่ยผ่อน 25 ปี ดอกเบี้ย 6% นะคะผ่อนเดือนละประมาณ 12,886 บาท พอเขาผ่อนแบบนี้นะคะ 25 ปีเนี่ยรวมหนี้ทั้งหมดที่เขาจ่ายไปนะคะ ในระบบทั้งต้นและดอกนะคะอยู่ที่3ล้าน9แยกเป็นต้นอยู่ที่ 2 ล้าน แล้วก็เป็นดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.9 เกือบเท่าตัวแล้วนะคะ ทีนี้เขาก็ยกตัวอย่างว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเจียดเงินมาแต่ละเดือนได้ไหม ถ้าสมมติว่าเราเจียดเงิน 300 บาทนะคะ เราจะประหยัดดอกเบี้ยไป 116,391 บาท ช่วยประหยัดเวลาหรือว่าผ่อนเร็วขึ้นประมาณ 1 ปีกับอีก 4 เดือนนะคะถ้าเป็น 500 บาทเท่านี้ ถ้า 700 บาทเท่านี้ 900 บาทเท่านี้นะคะ และถ้าเราเจียดเงินมา 10% ของเงินผ่อนนะคะ ก็คือเราบอกว่าเราผ่อนเดือนละ 12,886 บาทใช่ไหมคะ อ่ะ งั้นบวกเพิ่มมาอีก 1,289 บาท 10% ของเงินงวดที่เขากำหนดนะคะ จะประหยัดไปอยู่ที่ 392,708 บาทค่ะ ผ่อนหมดเร็วไปตั้ง 4 ปี 7 เดือนเลยค่ะ ว้าว แต่ทีนี้เนี่ยคือถามว่าถ้าใครจะผ่อนโปะต้นเดือนละเท่าไหร่ยังไง อันนี้พี่แต้วคิดว่านะคะไม่สามารถแนะนำได้ เพราะว่ามันอยู่ที่เศรษฐกิจกระเป๋าเงินของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยแล้วแต่เราวางแผน แต่ว่าอยากจะแนะนำว่าเวลาเราได้เงินก้อนมาก้อนหนึ่งนะคะ ให้เราหักในส่วนของเงินเก็บไว้ก่อนนะคะ เก็บเงินไว้ส่วนนี้ก่อนที่เราจะจ่ายเงินออกไปนะคะ แล้วก็แบ่งสัดส่วนเงินในกระเป๋าของเราให้ดีนะคะ จะได้มีเงินเผื่อเหลือโปะต้น แต่ถ้าเราอยากจะได้เงินเพิ่ม ก็อาจจะต้องหาช่องทางการทำมาหากินเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ขอให้ได้บ้าน แล้วก็ใครมีบ้านก็ขอให้หนี้หมดเร็วขึ้นนะคะ อันนี้ยังไม่รวมการรีไฟแนนซ์บ้านนะคะ ที่จะทำให้
อ๋อ
ลดต้นลดดอกมากขึ้นค่ะกด
เออ
follow พี่แต้วแล้วก็ถ้าใครสนใจคอร์สเรียนนะคะ
ก็เลยบอกว่า
สามารถลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยค่ะ
อยากไปอยู่ไหมเนี่ย